สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ ลำโพงของ JBL นะครับ partybox 310 นะครับ เพิ่งไปรับมาจากร้านที่ฟิวเจอร์เลยนะครับ ตัวนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับ เป็นของแท้นะครับ จากศูนย์ ครับผ่านร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ไปรับเองที่ฟิวเจอร์นะครับ ครับตอนนี้ก็จะมาเปิดกล่องดูนะครับ ว่าเป็นยังไงมั่ง ครับกล่องก็แพ็คมาแน่นหนานะครับ มีการ ห่อโฟม การกระแทกมา อย่างดีนะครับ ครับ ก็ ให้ลูกชายเป็นคน แกะกล่องนะครับ นี่ก็มีอุปกรณ์ กล่องเล็กสายไฟนะครับ สายเสียบ นะครับ การเปิดกล่องก็ต้องมีวิธีนะครับ ต้อง ทำวิธีตามที่เขาแนะนำมาครับ เปิดแล้วก็เอียงข้างนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ตะแคง ดึงออกมานะครับ มันก็จะง่ายนะครับ ครับออกมาเป็นชุด ครับ เสร็จแล้วก็ ตั้งขึ้นนะครับ เอาโฟมออก ด้านหนึ่งก่อนนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ หนักมากนะครับ 10 กว่าโล ครับก็ออกมาแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวคอยดูนะครับ ว่า ด้านในจะเป็นยังไง สวยงามแค่ไหนนะครับ ครับเราก็แกะออกมานะครับ ยกถุงขึ้นนะครับ จะมีถุงหุ้มอย่างดีนะครับ มาแล้วครับ สวยงามครับผม ตรวจสอบดูไม่มี ตำหนิไม่มีชำรุดนะครับ สวยงามมากครับ อุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับ ครับเราก็จะลองมาเทสเสียงกันนะครับ รอติดตาม รับฟังนะครับ ดูที่เสียงจะดีแน่นสมคำล่ำลือไหมครับ ครับ ส่วนในกล่องนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สายเสียบนะครับ ก็จะมีมาให้ 4 แบบนะครับ มี ให้เรา เลือกใช้นะครับ ตาม แต่ละ ภูมิประเทศนะครับ ก็ลักษณะเป้าก็แตกต่างกันไป นะครับผม ให้มาครบนะครับ ครับ ต่อมาเราก็จะมาเทสเสียงกันนะครับ ลองดูนะครับว่าเสียงมันจะหนักแน่น แค่ไหนนะครับ
ครับ เทสเสียง
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยคงโชว์ที่
เป็นไงครับ เสียง ดีนะครับ ใครที่สนใจ กำลังพิจารณาอยู่ก็จัดได้เลยนะครับ รับรองสุดยอดครับผม